แจ้งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาเก๊าแปดแปดแปด ในทุกๆคำถามที่ทุกคนมีคำถามว่าทำไมอยู่ๆดิวถึงออกมาโพสต์ แล้วก็อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ดิวต้องออกมาพูดออกมาเปิดเผยมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยดิวอยากบอกทุกคนว่าดิวต้องขอโทษ ทุกๆคน จากใจจริงที่ ได้รับผลกระทบ จากการโพสต์ของดิว แล้วก็ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วอาจจะเห็นว่าดิวมองลงมาข้างล่างจริงๆแล้วก็คือแบบดิวก็ได้ทำการ list ไว้อยู่แล้วว่าโอเคประเด็นอะไรที่ดิวควรที่จะต้องพูดให้มันตรงประเด็น ดังนั้นเพื่อเพื่อบางคนที่อาจจะมีความข้องใจในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็เลยขอบอกไว้ก่อนไว้เลยนะคะ เรื่องแรกค่ะก็คือดิว และครอบครัว เราได้มาถึงไต้หวันกัน ซึ่งทริปไต้หวันเนี้ยค่ะเป็นทริปที่ทั้งดิวแล้วก็เซฟได้วางแผนไว้กันตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะ และเนื่องด้วยว่าวันที่เรามากันเนี่ยมันเป็นช่วงของตรุษจีน เราก็เลยมีการวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราจะมาอยู่กันที่นี่ แล้วก็ทำเรื่องเอกสารใดๆนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการที่ดิว ได้มาที่ไต้หวัน แล้วก็ ดิวมีความสุขดิวรู้สึกอบอุ่นจากทางสามี ครอบครัว ทุกอย่างดิวรู้สึกตื่นเต้นอันนี้คือจะขอปูพื้นเพื่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ก่อนว่าทำไมเราถึงอยู่ที่ไต้หวันด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติที่ไต้หวัน จน มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากที่ดิวอยู่ไต้หวันไม่นาน ดิวก็ได้ยินและดิวก็รับทราบข่าวว่า คนหนึ่งในครอบครัวนั้น คือบิ๊ก เพิ่งมีการมั่นแล้วก็กำลังจะแต่งงาน พอดิวได้รู้ข่าวปุ๊บ ความ ทรงจำ ร้ายๆต่างๆ ที่เคยมีมันก็ มันก็ผุดขึ้นมา มันเหมือนกับ สิ่งต่างๆที่ดิวพยายามจะ ลืมมันไปหรือพยายามจะกลืนมันลงไปตลอดในความทรงจำที่บ้านนี้เคยทำให้กับดิว มันก็ค่อยๆตีกลับขึ้นมา จนทำให้ดิวได้มีการ โพสต์ อะไรแบบนั้นลงไป ซึ่งดิวต้องบอกก่อนว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนทำร้ายร่างกาย หลายครั้ง ตลอดระยะเวลา หนึ่งปีถึงแบบเกือบสองปี ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อ เบนที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะ ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่ มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ เรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็น สิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็ฝังลงไปในใจเราลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดนและในสิ่งที่เรา ได้รับ ซึ่ง ในขณะนั้นในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น แล้วดิวโดนอะไรแบบนั้น ตัวบิ๊กเอง ก็ รับรู้ เห็น อยู่ในเหตุการณ์ แต่ ทุกคนในครอบครัวไม่ใช่แค่บิ๊กที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ไม่เคยมีใคร ยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน หรือแม้กระทั่งห้ามหรืออะไรก็ตาม อย่างบิ๊กเองมันก็เป็นภาพความทรงจำที่แบบ ที่บางเหตุการณ์แบบดิวไม่ได้ทำอะไรกำลังจะแบบ นั่งกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ดิวโดนเอามาม่าแบบ ราดใส่หัว ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็แบบ หมดเลยแล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วยดิวเลยสักคน มันก็เป็น สิ่งที่ เหมือนมันพอมันมีชื่อคนคนนี้หรือเรื่องราวของคนคนนี้เข้ามามันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ดิวกลืนมันไปดิวขย้อนมันออกมาแล้วดิวก็เลย โพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่ดิวอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองดีว่าสุดท้ายแล้วมันจะมี ผลกระทบ อะไรมากมายขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ดิวคิดแล้วดิวทำไปนะคะ ดิวต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ ดิวคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง ที่ดิวออกมาเปิดโปงหรือออกมาพูดถึง ในกรณีมาเก๊าแปดแปดแปดในครั้งนี้ สำหรับประเด็นที่ ดิวโดนทำลายร่างกายมันก็เลยเป็นจุด ปะทุในใจดิวที่ทำให้ในคืนของวันที่สิบห้ามกราคม มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ดิว ออกมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกความเจ็บปวด อะไรใดๆแต่ดิวถ่ายทอดไปในแบบนั้นซึ่งซึ่ง ทุกคนที่ตอนนี้มีคำถามว่าทำไมดิวถึงทำแบบนั้นเป็นเพราะมีผลประโยชน์เรื่องการงานการเงินหรือเป็นเพราะว่าสามีทำธุรกิจเดียวกันหรือเป็นเพราะว่าดิวพยายามแบล็กเมลเพื่อที่จะเอาเงิน หรือคำถามต่างๆนานา ดิวขอ เปิด เปิดแผลในใจดิวที่ ที่ดิวไม่กล้าพูด มาตลอดระยะเวลาที่ดิวเคยโดน เพราะในตอนนั้นดิวต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหัวอกดิวด้วยนะว่า ว่าในตอนนั้นคือดิว ดิวอาจจะเป็นดิวแบบนี้ในภาพที่ทุกคนเห็นแต่ดิวอยากให้ ทุกคนเข้าใจว่าดิวในตอนนั้นคือดิวที่โดนอย่าง เจ็บช้ำตลอดเวลาและดิวไม่มีความกล้ามากพอในการที่ดิวจะออกมาพูด ออกมาแจ้งความหรือออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรใดๆเลย เพื่อตัวดิวจนมันกลายเป็นแผลเนี่ยที่มันกัดกินใจดิวมาโดยตลอด ดิวก็เข้าใจว่าไม่มันคงไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดครั้งนี้ของดิว หรอก แต่ดิวแค่อยากบอกว่า ถ้าใครที่เคยโดนคงจะพอเข้าใจสิ่งที่ ที่ดิวเป็น มันเหมือน ทุกวันนี้ดิวอยากจะบอกว่าดิวอะมีความสุขกับชีวิตดิวดีกับชีวิตครอบครัวดีแล้วก็ทุกๆอย่างที่ดิวมีดีแต่ ปมปมนั้นที่ทุกครั้งเวลาที่ดิวส่องกระจก และดิวเห็นแผลเป็นที่หน้าดิว ทุกครั้งที่เวลาทาครีมทาหน้าอาบน้ำหรือเห็นแผลตัวเองดิวบางครั้ง มันก็ตีกลับขึ้นมาทำให้เรามีปมปมนี้ในใจมาโดยตลอด มันก็เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมดิวถึงออกมาทำดิวไม่ได้อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานาเพราะวันนี้ทุกคนรู้ความจริงจากปากดิวหมดแล้ว และทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่ดิวพูดทั้งหมด ดิวมีหลักฐานดิวมี ข้อมูลดิวมีที่มาที่ไปมาโดยตลอดว่ามันว่ามันมันว่ามันคืออะไรแล้วมันมันเป็นยังไง ก็ ก็เดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆให้ทุกคนดูเพราะ ในตอนแรกที่ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะไม่ได้อยากจะโพสให้มันมีรูปนี้ อยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออะไรแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันกำลังจะทำให้คนรอบตัวต้องโดนกระทบกระเทือนไปด้วยหรืออะไรแบบนี้ก็ ก็คิดจะว่า เปิดแผลนี้ของตัวเองขึ้นมาเพื่อรักษาและเยียวยาละกันนะคะ อันนี้คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ต้องการออกมา อะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไร และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวเคยเจอที่ดิวเคยรับ ตัวบิ๊กเองเป็นคนพูด กับทุกคนรวมทั้งพูดกับต่อหน้าดิวว่า บิ๊กเชื่อว่าเฮียเบน ไม่ได้ทำบิ๊กเชื่อว่าพี่เฮียเบนไม่ได้ทำร้ายพี่ดิวทั้งๆที่บิ๊กเองก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รับรู้ทุกอย่างแต่ดิวคงไม่ได้ขอให้ครอบครัวต้องออกมาทำร้ายกันแต่มันคือแผลในใจดิวที่ตอนนั้น ถ้า เขาจะ ไม่ทำอะไรอย่างน้อยเขาต้องเขาต้องช่วยดิวนิดนึงซึ่งมันก็ ไม่มี ส่วน ประเด็นเรื่องเงิน ต่างๆในส่วนของดิวที่บางกระแส มีกระแสที่ พูดว่า โอเคทำไม หรือเพราะว่าดิวแบล็กเมลหรือเปล่าเลยเลยเลยไม่ได้ เลยไม่ได้เงินแล้วก็มาทำแบบนี้ จริงๆนะคะดิวมี เอกสาร ข้อมูลแล้วก็ทุกอย่างที่มีอยู่กับตัวอยู่แล้ว ดิวมียันแชทข้อความที่คนจากฝั่งนั้นนะคะ ติดต่อดิวมา อาจจะไวนิดนึงเพราะว่ามีชื่อคนที่ติดต่อมาแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาเดือดร้อนไปด้วยติดต่อดิวมานะคะ ถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกแล้วกัน คือเขาก็ติดต่อมาเพื่อขอเคลียร์แล้วก็อะไรก็ตามถ้าถ้าดิวต้องการดิวก็บอกเขาซึ่งสิ่งที่ดิวตอบไปมันคือความเจ็บปวดที่ดิวเคยมีทั้งหมดจากบ้านหลังนี้แค่นั้นเลย ไม่ได้มีการเรียกร้องเงินหรืออะไรเลย และดิวก็มีหลักฐานอีกมากมายที่ดิวยังไม่เคยเอาออกมาพูดเพราะ ในความเจ็บปวดของดิวดิวทำในแค่ส่วนส่วนนั้นไป จนมาถึงตอนเนี้ย ดิวต้องยอมรับว่าชีวิตดิวนะตอนเนี้ยดิวมีความรักที่ดีจากเซฟ จากครอบครัวเซฟ และดิวก็ค่อนข้าง รับรู้ถึงความรักจริงๆว่ามันคืออะไร จนดิวไม่แน่ใจว่าความรักที่ดิวได้รับทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นพลังความกล้าที่ทำให้วันนี้ ดิว ไม่ต้องหลบไม่ต้องกลัวไม่ต้องแอบหรือกล้าออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้กล้าออกมายอมรับว่าเคยโดนอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งดิวคิดว่ามันน่าจะเป็นใจดิวมันอาจจะแข็งแรงแล้วจากความรักที่ดิวได้รับจนทำให้ดิวกล้าออกมาทำอะไรแบบนี้ ดิวก็เลย อยากให้ ตัวดิวเป็นตัวแทนของ ผู้หญิงหลายๆคน ที่กลัว ที่เคยโดนแบบนี้ ที่ในตอนนั้น หรือในขณะนี้ ไม่กล้าที่จะรักตัวเอง อยากเป็นตัวแทนของผู้หญิงหลายๆคนว่า สุดท้ายแล้วการที่เราออกมาทำอะไรเพื่อตัวเอง การที่เรา ออกมาทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองและรักตัวเองมันจะทำให้เราไม่มีแผลใจติดใจเราแบบดิว นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกๆคนที่เกิดเหตุการณ์แบบดิวหรือเคยโดนแบบดิว คุณไม่ได้เป็นคนที่ ตัวคนเดียวขนาดนั้น มันยัง มีใครอีกหลายคนที่พร้อมช่วยเหลือแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายอย่างเช่นกฎหมายที่ช่วยทำให้ สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราโดนสิ่งที่เราโดนละเมิดทำ ทางทางการทารุณกรรม ทางร่างกายแล้วก็จิตใจเรามันโดนเยียวยาขึ้นและทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบอยู่นะ จบประเด็นของดิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุผลที่ทำดิวเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นยังไงแต่มันอาจจะอย่างที่ดิวพูดอะค่ะเหตุผลของดิวมันมีแค่นี้ละเท่านี้เท่านั้นเลยและมันก็เป็นความเจ็บปวดที่ดิวออกมายอมรับแล้วก็พูดในวันนี้ประเด็นต่อมานะคะก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับสามีของดิวคุณเซบาสเตียนลีหรือว่าเซฟดิวขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเซฟไม่มีและไม่เคยทำธุรกิจหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือธุรกรรมหรือธุรกิจอะไรก็ตามใดๆที่ผิดกฎหมายทั้งในอดีตและตอนนี้รวมถึงเขาจะไม่มีส่วนร่วมในธุรกิจประเภทนั้นในอนาคตด้วยดิวขอย้ำและยืนยันเรื่องนี้นะคะและขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณเซฟให้ทุกคนฟังจะได้เข้าใจว่าเขาเป็นใครมายังไงจะได้เลิกดึงสิ่งที่ทุกคนควรจะโฟกัสมาโฟกัสผิดจุดที่เขาเซฟเป็นคนที่มากรุงเทพตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆเนื่องจากว่าเขาจบในด้านนั้นมาเขาก็ได้เข้าไปทำงานในโรงแรมต่างๆและหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนเกี่ยวกับการทำอาหารพอเขาเรียนจบเขาก็ได้กลับไปประเทศกลับไปที่ประเทศไต้หวันของเขาเพื่อทำธุรกิจของเขาและธุรกิจของเขาก็เป็นธุรกิจด้านร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกมีแค่ในช่วงปี สองห้าห้าเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ เซฟเขาได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเหมือนเป็นการเสี่ยงโชคและการลองลงทุนในอีกธุรกิจอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แต่ในช่วงสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดระบาดหนึ่งอย่างที่ดิวต้องขอใช้ตัวดิวมาเป็นสิ่งที่พูดแทนเซฟก็คือในตลอดระยะสามปีที่ผ่านมาเกือบสามปีที่ผ่านมาเซฟอยู่กับดิวในฐานะคนรักสามีจนวันนี้เขาอยู่กับดิวในฐานะพ่อของลูกเซฟไม่เคยตัดสินใจที่จะไปไหนทำอะไรที่จะทิ้งดิวไปเลยสักวัน ทั้งนั้นที่ในขณะที่ดิวตั้งท้อง ไม่เคยมีวันไหนที่เซฟห่างดิวเลยสักวัน ทั้งทางที่ปกติแล้ว เขาไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ดังนั้น ในหลายๆปีที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ หรือในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ เซฟอาจจะมีการพบปะเจอผู้คนมากมาย แต่ดิวอยากย้ำสถานะของดิวกับพวกเขาและเซฟกับพวกเขาว่า พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันกับเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆกับใครเลยก็ตามความสัมพันธ์ของเซฟกับใครที่โดนดึงโยงลากมาทั้งหมดเป็นแค่คนที่รู้จักกัน ถ้าดิวอยากจะพูดให้เห็น ภาพง่ายๆก็คือ ในบางครั้งชีวิตคนเราอาจจะไปรู้จักใครก็ตามแต่มันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเป็นแบบนั้น และ ในมุมมองของใครหลายๆคนที่คิดว่า เซฟเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ดิวอยากจะฝากสิ่งที่ดิวตอบแบบตรงไปตรงมาให้ทุกคนมีคำตอบแล้วก็ฟังจากสิ่งที่ดิวพูดแล้วเลิกตั้งคำถามหรือสงสัยในตัวเขาสักที ว่าเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะเพียงแค่เขาเป็นคนที่มีฐานะ หรือเพราะเพียงแค่เขาเป็นชาวต่างชาติ เชื้อสายไต้หวัน หรือเพียงแค่เพราะว่าเขามีคนรู้จักเป็นใครๆก็ตาม เพราะว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปแต่มันไม่ใช่เรื่องเรื่องจริงมันถ้าดิวเปรียบเสมือนให้เห็นภาพง่ายๆอ่ะมันคือ มันไม่ใช่เราสามารถตัดสินคนคนหนึ่งในสิ่งที่เขาเป็นทางเชื้อชาติหรือฐานะการเงินว่าเขาเป็นในแบบแบบนั้นเพราะเราคิดว่าอย่างนั้นเช่นถ้าพูดได้เหมือนภาพโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ดูถูกหรือไม่ได้อะไรนะคะในเจตนานี้ เช่นถ้าเราเห็นผู้หญิงสวย อยู่ที่ประเทศมาเก๊า ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงสวยที่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศมาเก๊าคือผู้หญิงขายบริการ ดังนั้นอะไรก็ตามในสิ่งที่เรารับรู้รับทราบมาดิวอยากให้ทุกคนคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วใช้วิจารณญาณนิดนึงในการตัดสินคนคนหนึ่งเพราะนะจากรายละเอียดที่ผ่านมาที่ดิวเล่าเกี่ยวกับเรื่องคุณเซฟ มันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเขาทำแบบนั้นและการที่ดิวออกมาพูดขนาดนี้ เราเป็นสามีภรรยากัน เรานั่งคุยกันเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น ดังนั้นดิวขอเรื่องนี้ ส่วนในส่วนเรื่องคลิปวิดีโอที่ดิวขอย้ำนะคะว่าคลิปวิดีโอที่อาจจะมีคลิปวิดีโอของคุณเซบาสเตียนที่มีการโพสต์เกี่ยวกับมีตำรวจที่มาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรขับรถนำหรืออะไรแบบนั้น ในคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอจาก Instagram ของคุณเซฟที่เขาโพสต์เองทั้งสิ้น สามคลิปวิดีโอนะคะ มีสามคลิปวิดีโอเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแค่คลิปวิดีโอเดียว ในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยคุณเซฟไม่ได้รู้เรื่องอะไรนอกจากว่าตอนนั้นเขาเป็นชาวต่างชาติเขามาอยู่ประเทศไทย เขาเข้าพักโรงแรมหนึ่ง แล้วในแพ็กเกจนั้น มีแพ็กเกจที่มีตำรวจมารับ แล้วก็ไปส่งจากสนามบินอยู่ด้วย ซึ่งดิวไม่ได้อยากให้การกระทำของดิวครั้งนี้ขอย้ำนะคะ ออกมาเอฟเฟกต์ใครก็ตาม แต่ดิวต้องยืนยันความบริสุทธิ์ในตัวเขาว่าเขาไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล แล้วไม่ใช่เป็นคนที่ออกมาทำอะไรแบบนี้ ในส่วนของเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือ เขาไปพักโรงแรมแล้วก็มีทุกอย่างและเขาก็ยังมีหลักฐานเกี่ยวกับนี่นะคะ confirmation ที่โรงแรมนะคะ confirm กับเขา ดังนั้นเนี่ยในส่วนส่วนนี้ถ้าเราลองมองว่าเราเป็นชาวต่างชาติ เราลองมองว่ามันเป็นการที่เราพูดคุยกับโรงแรม เราลองมองว่าตำรวจมารับเราไป เราไม่คิดหรอกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดกฎหมาย เพราะตำรวจเป็นคนมารับเราและเราติดต่อผ่านโรงแรมแล้วได้มีการอยู่ในแพ็กเกจในแบบนั้น และเขาก็เป็นคนโพสต์เองใน Instagram ดังนั้นจุดประสงค์ของเขาไม่ใช่จุดประสงค์ที่ว่าเขาทำผิดแล้วพอไม่มีใครที่ทำผิดแล้วโพสต์เพราะเขาไม่รู้จริงๆ ส่วนในอีกสองคลิปเกิดขึ้นที่ต่างประเทศไม่ใช่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่คนที่เขารู้จักเป็นคนจัดการและทำดังนั้นไม่อยากให้โยงไปถึงคนอื่น เพราะเรื่องของคนอื่นคือเรื่องของคนอื่น เรื่องของดิวกับเซฟคือเรื่องของดิวกับเซฟนะคะ สุดท้ายดิวคิดว่ากับคำถามที่ใครมีคำถามเกี่ยวกับทั้งตัวดิวและเซฟทั้งหมด ดิวน่าจะตอบอย่างเคลียร์แล้วไม่ว่าจะเป็นรถขบวนตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจที่ทำไม่ว่าจะเป็นข่าวลือต่างๆที่พอจะรวบรวมได้เพราะดิวไม่สามารถออกมาตอบคำถามคนทุกคนได้จริงๆแต่อะไรที่เป็นประเด็นที่คิดว่าสำคัญดิวก็จะตอบให้หมดและดิวก็ตอบไปหมดแล้ว ดังนั้นสุดท้ายดิวสิ่งที่ดิวอยากจะบอกนะคะ แล้วดิวก็ รู้สึกจากใจจริงก็คือดิวอยากจะขอโทษ อีกครั้ง กับสิ่งที่ดิวทำ และมันส่งผลกระทบ ให้กับใครก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งภาวะทางใจหรือว่าความเดือดร้อนอะไรใดๆก็ตาม เพราะเจตนาของดิวมันไม่ได้มาไกลขนาดนี้ หากสิ่งที่ดิวทำได้สร้างความกังวล เดือดร้อนใจ หรืออะไรใดๆก็ตามจากคนที่ ไม่เกี่ยวข้องและไม่ได้ทำความผิด อันนี้ดิวขอโทษด้วยจริงๆนะคะ และคนที่ดิวก็ต้องขอโทษ อีกคนนึงก็คือ ตัวสามีดิว คุณเซบาสเตียนลี เพราะว่าคุณเซฟเขาไม่ได้รู้ ว่า ทำไมอยู่ๆดิวถึงโพสต์ ทำไมอะไรดิวถึงทำอะไรในคืนนั้นไป แต่เขาต้องมานั่งรับผลกระทบจากกระแสสังคมที่มีคำถามในตัวเขา จากหลายๆอย่างจนมันเลยมาถึงจุดนี้ที่ดิวต้องออกมานั่งพูด ที่ต้องขอโทษเขาจริงๆในเรื่องนี้ด้วย และดิวก็ขอขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกความเข้าใจทุกความห่วงใยที่ใครก็ตามคือส่งข้อความมาหาดิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือห่วงใยเรื่องความรู้สึก หรือใครก็ตามที่ดิวทำให้ กังวลใจดิวต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นดิวขอบคุณจากใจจริงๆที่ใครที่ยัง เชื่อในตัวดิวแล้วก็ รู้สึกดีกับสิ่งที่ดิวทำลงไป ขอบคุณที่ยังไม่ปล่อยมือกันแล้วก็ ดิวหวังว่าสิ่งที่ดิวทำลงไปนะคะ กฎหมายไทยจะนำความยุติธรรม มาให้กับ สังคม โดยไวที่สุด สิ่งที่มีอยู่ในใจดิวดิวออกมาคลายปมนั้นโดยการที่ ยอมรับในตรงนี้แล้วก็เปิดเผยในมุมมุมนี้เพื่อให้ผู้หญิงหลายคนที่โดนแบบดิว เข้มแข็งแล้วก็มีความรักตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง ส่วนสิ่งที่ผิดคือผิดถูกคือถูกอยากให้คนทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะใช้วิจารณญาณแล้วก็แยกทุกอย่างเป็นเรื่องๆแล้วก็ค่อยๆคิดทีละเรื่อง แล้วรับฟังดิว นะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ